ဝဲပတုဒေခို
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1one.asia ไปที่รัฐกะเหรี่ยง ประเทศเมียนมากันบ้าง ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2565 มีรายงานข่าวจากเพจ Karen People ว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2565 บริเวณเส้นทางบ้านวาเลย์ จังหวัดเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง ด้านตรงข้ามอำเภอพบพระจังหวัดตาก ร้อยโทดาบอผู้บังคับกองร้อย 2,027 ที่มีชื่อว่า CobraColumn กองพลที่ 6 กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ KNLA ของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ได้ร่วมกับกองกำลัง PDF หรือกองกำลังพิทักษ์ประชาชน สามารถทำการจับกุมลูกน้องเผด็จการทหารอองหล่าย ได้จำนวน 5 นาย สังกัดกองพันเคลื่อนที่เร็ว 102 กองกำลังยุทธวิธี 441 กองพลทหารราบเบา 44 พร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมาก ไปติดตามคลิปเหตุการณ์กันครับ
ကဲ
ဒီနားမှာတကန့်လှုပ်လို့ရနေတာပဲ
တနည်းညပြီးတော့
စစ်တူရအောင်ဟမ်
ခေါ်နီယော
ရဲကနေချင်းတော့နေ
ရဲပါလေခုကိဝတာပပွေလာခေါ်မသူခဲလေပါဝဲချကောလာဝဲပတုဒေခို
တန်းပြီးတော့ထိုင်ဟိုဘက်ထိထိုင်
အဲ
ရတယ်လေအဲ့မှာနေရ
ပါခုတဲ့တဘူကနေနေလာအဲ
ဟုတ်တယ်ကဲရဲဘော်တွေနားမလာနေရဲဘော်တွေနားမလာနေ။